สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูว่า อ่า ทำไมถึงเป็นนรกจักรพรรดินะครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ที่เห็นใบย้อยๆลงมาแบบเนี้ยนี่ฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของอ่าหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ท่อนเขาจะอวบใหญ่นะครับ ลำต้นก็จะเป็นวงรีนะครับ แล้วก็มีเห็นไหมผมจะให้ดูไกลๆนี่นะครับ เดี๋ยวนะ เขาจะมีขนตรงนี้นะครับขนตรงนี้ จริงๆแล้วไอ้ขนมันก็มีทั่วไปนั่นแหละครับนี่ฮะ คันไปหมดแต่แต่ว่า เขาจะมีขนตรงเยอะตรงเห็นไหม ตรงมุมใบเนี่ยครับ ตรงมุมของก้านใบนะฮะ นะครับ นรกจักรพรรดิเนี่ยนะครับ ใบเขาจะเห็นไหมเขาจะย้อยลงแบบนี้ครับ ถ้าเป็นปากช่องหนึ่งนะครับ เขาจะชี้ขึ้นอย่างนี้ฮะชี้ขึ้นเห็นไหมมือผมจับเนี่ยนะครับอันนี้เขาจะย้อยลงมานะครับนี่นี่คือเอกลักษณ์ของของ ความเป็นนรกจักรพรรดินะครับ ครับมาให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่า อ่า ใบเขาจะเยอะฮะเนี่ย ปกติถ้าเป็น อ่าเนเปียปักช่องหนึ่งเนี่ยใบข้างล่างเหลืองเลยฮะ อันนี้ไม่เลยครับ ถึงแม้ว่าใบเขาจะเห็นไหม ถึงเวลาเขาจะพับแล้วก็ ร่วงลงมาแบบนี้ แต่ใบเขาไม่เหลืองนะครับไม่เหลืองนะครับนี่คือยังเขียวอยู่ นี่เลยเขาเรียกว่าความเป็นนรกจักรพรรดินะครับ อ่าวัวควายก็สามารถยังกินได้นะครับ นรกจักรพรรดินะครับมาเห็นใกล้ๆเนี่ย เห็นไหม นะครับ เขาจะอวบนะครับ อันนี้ ยังไม่ครบ สองเดือนนะฮะ ก็ถือว่าก็ใกล้แล้ว <laughs> อีกวันทั้งวันก็น่าจะครบสองเดือนแหละนะครับ เหมาะแล้วฮะช่วงนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์ได้ได้ สวยงามนะครับ ก็นี่คือหญ้านรกจักรพรรดินะครับ เห็นว่า เขารกรุงรังไปหมดเนี่ยเนี่ยชื่อของเขาถึงเป็นว่า นรกจักรพรรดินะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นปากช่องหนึ่งเลยครับข้างล่างนี้ว่างครับ ไม่มีใบมันหรอกครับ แต่มีก็เป็นใบเหลืองๆนะครับ แล้วใบก็ชี้ขึ้นอันนี้เห็นไหม เขาจะงอลงเห็นไหมเต็มไปหมดนะครับงอลง แต่เป็นอ่าปากช่องหนึ่งอ่ะต้นเล็กแข็งแล้วก็ใบก็ชี้ขึ้นนะครับชี้ขึ้นชี้ขึ้นนะครับ นะครับ ก็เลยมา อ่าเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า นรกจักรพรรดิเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็เข้าสองเดือนก็ สามารถ เป็นต้นพันธุ์ให้เพื่อนๆได้อีกนะครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวน ลุงอิดนะครับ อ่า แล้วก็ต้องการท่อนพันธุ์หญ้า ตอนนี้ก็มีนรกจักรพรรดินะครับ กับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ